ปรับเยอะเกินไปมันจะเป็นแบบนี้ ทำให้รูปเราเสียหายได้ เพราะฉะนั้นเอาแค่พอดีนะครับ
สอนตัดพื้นหลังรูปภาพและวีดีโอ
สวัสดีครับ วันนี้มาสอนลบพื้นหลังในภาพหรือวิดีโอ ในโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะครับ ขั้นแรกก็ ลากคลิปหรือรูปภาพเข้ามาใน time timeline ก่อน ลากจาก Desktop จากอะไรมาก็ได้ มันมีอยู่ สองวิธีเบื้องต้นนะ วิธีแรกคือใช้ Color Key ค้นหา ช่อง Effect ค้นหาว่า Key ก็ขึ้นและ Color Key ทีนี้ก็ลากมันเข้ามาใส่ไทม์ไลน์นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ตัวดูดสีดูดพื้นหลังมันมาปุ๊บ แล้วก็มาปรับตรงนี้ แต่ว่ามีข้อเสียนะ ถ้าเกิดปรับเยอะเกินไปมันจะเป็นแบบนี้ ทำให้รูปเราเสียหายได้ เพราะฉะนั้นเอาแค่พอดีนะครับ โอเค แต่บางคนทำแล้วอาจจะเป็นพื้นหลังสีดำไปเลย ให้มาปรับตรงนี้ก่อนนะ กด setting แล้วก็คลิกตรงนี้นะ Transparency Grid ติ๊กปุ๊บมันจะเป็นรูปลายตารางนี้ โอเค อย่างเช่นรูปนี้ถ้าเกิดว่าทำแบบเมื่อกี้นี่คือเสียเลย ไม่ได้เลย เพราะว่าเนื่องจากพื้นหลังมันไม่ใช่สีเดียวกันนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู ปุ๊บ ดูดสีปุ๊บ ทำปุ๊บ โอ้แย่เลย ไม่ดีเลย ทีนี้จะทำยังไง ถ้าจะตัดพื้นหลัง เราต้องใช้ opacity นะครับ อย่างแรกก็ ตีดอ มาร์กมันก่อนเลย ใช้ ฟรีดอ วิธีใช้ก็คลิกคลิกไอ้ตรง รูปปากกา แล้วก็ค่อยๆลาก ลากให้เส้นมันครอบคลุมวัตถุหรือรูปคนหรืออะไรที่เราต้องการทำ พอครอบคลุมเสร็จแล้วก็วาดกลับไปให้มันชนเส้นแรก ปึ๊บ นี่ อันนี้ผมทำแบบเล็บลวกๆนะ คือถ้าใครวิธีที่ทันก็ซูมไปทำได้ นี่คือทำแบบรีบนะ โอเค เราก็จะได้แล้ว ภาพแบบไร้พื้นหลัง ไปมาดูภาพเคลื่อนไหวบ้าง ถ้าเป็นภาพเคลื่อนไหวใช่ไหม ถ้าเป็นพื้นหลังสีขาวเลย ก็ใช้ Color Key ได้เลย ก็คลิก Timeline เหมือนเดิม โยน Color Key เข้ามาปุ๊บ ไปดูสีขาวปุ๊บ แล้วก็มาปรับตรงนี้ นี่ นี่ก็หายไปแล้ว แต่ก็เหมือนเดิม ถ้าปรับ ปรับ ปรับน้อยไปสีขาวก็ยังหลงเหลืออยู่ ถ้าปรับเยอะไปก็ สีอื่นหายไปด้วยก็ระวัง เอาให้พอดีก็พอแล้ว นี่ได้แล้ว เราโยนเข้าไป สมมติว่าโยนไปใส่รูปแมว มันก็จะเป็น ปึ๊บอย่างนี้เลย อืม นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้า รูปหรือวิดีโอพื้นหลังมันเป็นสีเดียวกัน มันก็จะไปแบบไปลบสีนั้นไปด้วยกันนะครับ สมมติว่าถ้าเราไม่ลบใช่ไหม ทำในแคนวาแล้วไม่ลบ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย สมมติแคปมา แคปหน้าจอมาปุ๊บ เป็นอย่างนี้เลย เป็นสีขาวแบบนี้เลย เหมือนเดิมฮะ โยน Color Key ปุ๊บ ฟังก์ชันดูดสีขาวออกปุ๊บ นี่หายแล้ว นะ เท่เลย แค่นี้แหละครับ ขอบคุณที่รับชมนะฮะ ขอให้สนุกกับการทำคลิป บ๊ายบาย
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ผมออกกล้องนะ ก็จะแบบลนๆเก่งๆหน่อย ก็ถ้าเกิดว่าใครจะคอมเมนต์ว่าอะไรผมก็รับฟังทุกความคิดเห็นนะครับ แบบว่าควรปรับปรุงตรงไหนบ้างให้คลิปมันดูดีขึ้น การพูดแล้วหนึ่ง ผมรู้อยู่แล้ว อ่า ผมเป็นคนพูดไม่ชัดต้องขออภัยอย่างสูงด้วยนะครับ ผมก็แค่อยากมาแนะนำสิ่งที่ตัวเองพอจะทำได้ให้คนเข้ามาดูนะครับ อาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย แต่ว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับ แล้วก็ถ้าดูจบได้นี่ก็คือคุณเก่งมากๆนะครับ ที่มีความอดทนฟังคนพูดไม่ชัดอย่างผมดูจนจบ <laughs> แล้วครั้งหน้าถ้าอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับโปรแกรมนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หรือว่าอยากให้ผมทำอย่างอื่นก็ได้นะ คือผมเล่นเกมได้ เล่นกีตาร์ได้ เล่นดนตรีได้ ทำเพลงพอได้ แต่ร้องเพลงไม่ได้นะ เพราะว่าผมพูดไม่ชัดประเด็นมีอยู่แค่นั้นแหละ อืม ถ้าคนไหนดูแล้วฟังไม่ทัน ไม่เข้าใจนี่คอมเมนต์ถามเพิ่มเติมได้เลยนะ เพราะผมเป็นคนไม่ค่อยจะละเอียดอ่อนเท่าไหร่ ก็ไม่รู้สิ อธิบายก็ไม่ค่อยเก่ง ก็เลยใส่ซับไปด้วย อ่า ถ้าเกิดว่าดูไม่ทันย้อนดูแล้วก็ยังไม่เข้าใจนี่คอมเมนต์ได้เลย หรือว่าดูครั้งแรกไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้มันเป็นการออกกล้องครั้งแรกของผมนะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ งงๆเขินๆงงๆ ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคน ถ้ามีน้ำใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเล็กๆนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าซับด้วยก็ดีนะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย อ้อ ลืมบอกไปเลย ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อช่องว่าช่องอะไรดีอะ เพราะว่าเป็นช่องตั้งแต่เด็กที่ทำมาแบบว่าทั้งลงคลิปมั่วซั่วบ้าง แล้วก็ทำไปงั้นๆ แต่ว่าผมอยาก อยากมาตั้งใจทำดูดีๆแล้ว ก็ ช่วยคิดชื่อช่องหน่อยครับ แล้วก็ช่วยช่วยคิดทีว่าผมควรทำอะไรต่อดี ไม่ใช่ผมคิดเองไม่ได้นะ แต่ว่าแนะนำหน่อย แนะนำหน่อย แนะนำหน่อย เผื่อว่า เอ่อ คนดูที่เห็นคลิปนี้อยากดูอะไร ก็ตามนั้นแหละครับ บ๊ายบายครับ ไปจริงแล้ว